ใจท้องครับผม
ตอนนี้เคลื่อนตัวอยู่ในกลุ่มป่าเท่านะครับ อีกบ่โดนบ่นานจะหลุดลอยลงมาเป็นป่าขาว สองร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไป
ครับผม งานพรสวรรค์
โอ้เทวันโลนะครับสุดยอดมากๆนะครับวันนี้อ่ะขอบคุณครับผม
เดี๋ยวครับนางต่อสี่ร้อยบวกแน่นอนครับ
หนูถือเรือลูก
เตยนางต่อคนสวยกินฮอดโดมออนซ่อนเดนะครับผมว่า
เด็กศิลป์ครับผม
เลขที่ร้อยแก่ๆเลยนะครับวันนี้ครับอ่ะลุ้นกันนะครับเด็กศิลป์
ครับคืออ่านางต่อเด็กสีนางงามเหลือเกินครับน้องเตยคนสวยนะครับผมมาเราลุ้นเราเชียร์นะครับน้องเตยบอกมองเลขสี่ร้อยนะครับเมื่อนี้นะผู้ใดสิมาเชียร์นะครับผมกับน้องเตยคนสวยนะครับเมื่อนี้นะครับ นางต่อคนสวยนะครับสวยนะครับ
ครับ เอาขึ้นบ่
เป็นราคาครับผม
ต่อที่ร้อยนะครับ
สี่ร้อยบวกบวกครับผมนางต่อ
ต่อเป็นจะพูงามครับวันนี้นะครับสอเพ็ญนภานะ
โพเจริญครับผม
ต่อด้วย เขยบ้านอิงนะครับ
น้องอิงครับน้องอิง สี่ร้อยบวกบวกครับ
สี่ร้อยเนาะนะครับผมว่าสี่ร้อยเด้อนะครับบอกว่าลุงหลอดนี่เริ่มที่สุดแล้วนะครับขั้นบางนี่บ่ขึ้นนี่สุดคักๆนะครับผมอารุ่นเสียซอยอ่าน้องอิงนะครับผมอ่าบอกถึงแล้วแม่นบ่ <laughs> น้องอิงนะครับผมนะ นี่นะครับนางต่อโพธิ์เจริญนะครับมองเลขสี่ร้อยมันรุ่นไปน้ำกันนะครับค่อยโชคให้มันค่อยหวานเจี๊ยบนะครับมือนี้นะครับอ่ะนี่นางต่อสวยเหลือเกินนะครับผมอ่า
มันมันครับสี่ร้อยบวกบวก ต่อรอกหน่อยครับผม
ไอ้ไอ้ ยึดดากมาทั้งใส่นะหน่อยนึง บิดน้องพี่ อีกอีก ว่าว่า เอาขันเบาสั้น ขันเลย ได้แล้วได้แล้วล็อกเลย งามเลยเอาซ้ำนี่ละ
เอฟซีครับทุกคนครับผม อ่า อ่ารวยลายไปอีกแล้ว อยู่หม่องเดียวกันกันนี่ละเงินอ่าเงินสี่พัน เจ้าบางหันห้าพันเจ้านี่สี่พัน
สวรรค์เบิกฟ้าเย็นจิลาบวกมอเทวดา ประมูลทรัพย์การเกษตร ลูกเจ้าพ่อเมืองแสน นุ่มกุดน้ำใส
ของทีมงานนวัดการสั่งครับผม
ครับในกรณีของไฟมันเบียดนะครับ ในกรณีของไฟมันเบียดในพี่น้องเบิงเบิงไปน้ำกันนะครับแค่หาวิชนะหาวิมีนะครับ ครับเบิงไปน้ำกัน รุ่นระทึกไปน้ำกันจังสีบ่มี ขอข้อระหา
แสงสุริยะครับผม
แต่ของไฟทำการจุดในมือต่อๆไปครับ